ของเปรี้ยวครับของเปรี้ยว บักข้อบักข้อ ไปขึ้นมาเมื่อวานนี่ อยู่แถวบุรีรัมย์นะ ขึ้นมาเมื่อวานนี่ เดี๋ยวเราสิบ่ จักเขาเอิ้นยำจักเขาเอิ้นหยังดอก น้ำลายแตก ซิมกันนะ อืม สีดสาด หน่วยหน่วยมันบ่ใหญ่ปานใด ได้บ่หลายได้ โอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ เหลืองๆเดี๋ยวเขาสิมาใส่พริกมาปรุงมาปรุง จักเขาเอิ้นว่าจังใดดอกยำคือจังใดดอก ชูรสครับลงไป น้ำตาลครับน้ำตาลโอ้ ใส่ลงไป น้ำปลาครับ น้ำปลาบ่หลาย เน้นปลาร้าปลาร้า ลงไป เน้นปลาร้านะครับเน้นปลาร้าปลาร้า เดี๋ยว ใส่นี่ก่อน พริกป่นลงไปครับ จักไทบ้านเฮาเอิ้นว่าจังใดดอก ก้อยบ่ <laughs> ผู้ใดเคยเห็นแบบนี้เม่นมาบอกนำเด้อครับเด้อ ใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้ ว่าเขาเจ้าเอิ้นจังใดนะ สิเอิ้นคือกันบ่หรือว่าสิกินคือกันบ่นะ เอ้ยมึงก่อน หืม น้ำลายไหล อืมดิเยิ้มๆเลยเยิ้มๆเลยใส่เปลือกพร้อม ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้นี่ เป็นตาแซ่บคักนี่ มึงดิอืม ซิมมึงก่อน เอาวางก่อน อืม พอแล้ว พอแล้วครับ บ่เผ็ดปานใดใส่พริกหน่อย อืม อีกนิดนึงนะปลาร้าปลาร้า เอาละ อืม ต้องสิของดีมีหน่อยครับของดีมีหน่อย จักกะเจ้าว่าเอิ้นอีหยังวะยำบ่ สิเอิ้นอีหยังล่ะ <laughs> เอา นี่ละ แต่กะเจ้ากินคือ พี่น้องกินคือกันกับอีสานกินเรียบหรือเปล่า หรือสิว่าสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนะ ลองเบิ่ง อืม เม็ดมันบ่ได้ยำนะครับยำแต่เปียก เม็ดมันนี่ลึดเลยมมลึดมมลึด อืม สุด อืมผู้ใดเคยกินบ่ สูตรนี้นะ แล้วแต่ผู้มักนะมักแบบว่าเอาไปเฮ็ดแบบใดกิน หรือว่าสิเอาไปตำไปจั่งใดนะ ใส่เปียก ใส่เปียกมันน้ำมันสิบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดนะ มาครับมามา ของดีของดี ฤดูกาลบักค้อ บมลึด อืม สุด คัก เหลือแต่เปียกมัน อ๋อ สุดท้ายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อยากกินจุคลิปหน้าน่าสิมีจุนะ เจอกันครับมื้อนี้ไปแล้ว